โยสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะผมใช้ iPhone นะครับ บันทึกวิดีโออยู่นะครับ เพราะว่าผมจะรีวิวกล้องของผมเองนะครับ วันนี้ ตัวนี้นะครับ คือมีเพื่อนๆเนี่ยทักมาเยอะว่าให้รีวิวกล้องหน่อย แล้วก็ถามมาเยอะมากว่าผมเนี่ยใช้กล้องอะไรนะครับ แล้วพอดีเนี่ยผมก็อยากจะรีวิวตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีวิดีโอไง เพราะคือผมใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวไง ก็เลยลองใช้ตัว iPhone เนี่ยบันทึกดู เพราะไม่งั้นเนี่ยรอนานถ้าจะมีวิดีโอ2ตัวนะครับ เดี๋ยวจะมาลองว่า iPhone ตัวนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เผลอๆมาบอกว่าให้รีวิว iPhone นี่ไม่ได้นะครับ โอเค มาเลย เดี๋ยวผมก็จะรีวิวนะครับ ว่าผมใช้อะไรบ้างในการบันทึกวิดีโอทั้งหมดของผมเลย ก็คือ ตัวนี้นี่เองนะครับ GoPro Silver นะครับ เห็นชัดไหม GoPro Silver รุ่นนี้นะครับ ด้านหลังทัชสกรีนได้นะครับ แล้วก็ขาตั้งกล้องที่ใช้ประจำนะครับ ที่ไว้ถ่ายเล่นสเก็ตหรือไปข้างนอก สมมุติถ้าเล่นสเก็ตผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ถ้าออกไปข้างนอกไปท่องเที่ยวผมก็ถือไปแค่นี้นะครับผม ส่วนอันนี้ก็คือ กรอบกันน้ำนั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้อะไรมากก็คือแค่เปลี่ยนกรอบด้านหลังนี่เองแล้วก็ปิดไปมันก็จะกันน้ำได้ แต่ว่าเสียงจะไม่ค่อยมีนั่นเองถ้ามันกันน้ำนะครับ เพราะว่าดำน้ำเนี่ยมันจะไม่มีเสียง คือวันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้รีวิวทั้งหมด ของ GoPro ตัวนี้นะครับ คือผมจะรีวิวแค่เฉพาะว่าสิ่งที่ผมใช้นะครับ ใช้อะไรบ้างเท่านั้น เพราะว่าถ้าจะให้รีวิวทั้งหมดเนี่ย แนะนำให้ดูวิดีโอคนอื่นก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะมีละเอียดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะรีวิวแค่ผมใช้อะไรเท่านั้น เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้กับตัวเองได้ สมมุติถ้าอยากถ่ายแบบผมนะครับ แต่ผมจะรีวิวทั้งหมดเลยว่าผมใช้อะไรบ้างในกล้องตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันทัชสกรีนได้นะครับ ต้องบอกว่าทุกวิดีโอเลยนะครับ ผมใช้ GoPro ถ่ายทั้งหมดนะครับ กดเปิดก่อนนะครับ ปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ ด้านหน้านะครับ กดเปิดแล้วเดี๋ยวจะรีบเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าตัว iPhone เนี่ยมันจะ บันทึกข้อมูลได้น้อยนะครับ ข้อเสียของมันอยู่แค่ตรงนี้เอง เอาละพอผมเปิดมาใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมใช้ก็คือผมจะมาเซตก่อน ตอนเซตนี่ผมก็จะใช้ตัวที่ผมจะบอกก็คือตัวนี้นี่เอง โอเค มันจะมีความกว้างของหน้าจอนะครับ อันจะกว้างสุดคือ Y คือมุม Y นะครับ W เนี่ยนะครับ ส่วน M มันก็จะรองลงมาอีก ผมเอาไว้ใช้ถ่ายหน้าตัวเองเวลาพูดนะครับ ส่วน L กับ N นี่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นพวกไปท่องเที่ยวหรือก็สเก็ตบอร์ดอย่างเงี้ยผมจะใช้ตัวมุม Y นะครับ เพราะมันจะเก็บได้กว้างสุดๆเลยนะครับ ส่วน M ก็เอาไว้เวลาที่ตอนที่ผมพูดนะครับ ถ้าใครเห็นในวิดีโอผมเนี่ย มันก็จะเห็นเฉพาะแค่หน้าผมเท่านั้นนะครับ เอาละ อย่างอื่นผมก็ไม่ได้ใช้ละแค่นี้เอง อีกอย่างหนึ่งก็คือ Timelapse ที่เพื่อนๆได้เห็นว่ามัน ที่มันภาพไวๆๆๆใช่ไหมครับ ตรงนี้มันจะมีโหมดอยู่ เข้าปุ่มเซตนะครับ กดข้างๆปุ่มเซตปุ๊บใช่ไหมครับ ตรงวิดีโอนะครับ ผมจะกดตรงนี้ทีนึงนะครับ มันจะเลือกโหมด ปุ๊บกดทีนึง อันนี้จะเป็น timelapse ผมก็ ไม่ได้ตั้งอะไรเลย กดออกเพราะมันเป็น 4K อยู่แล้ว แล้วก็ 0.5 วินาทีนะครับ จากนั้นผมก็กดเล่นตึ๊บแล้วผมก็ตั้งไป มันก็จะเป็นภาพไวๆที่เคยได้ดูในวิดีโอผมนะครับ ส่วนหน้าจอทัชสกรีนเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้อะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเปลืองแบต ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอก ก็คือใช้ก็ตอนที่ถ่าย สมมติถ้าถ่ายคนอื่นอะไรเงี้ยผมก็จะดูบ้างนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ใช้มาก น่าจะหมดแล้วนะ สมมุติเวลาการถ่ายของผมใช่ไหม ผมจะใช้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ผมก็จะประกอบให้เป็นแบบนี้นะครับ เวลาผมใช้นะครับ ไปถ่ายสเก็ตบอร์ด นะครับ มันจะยาวอย่างนี้เลย นะครับ เวลาจับผมก็ถ่ายแบบนี้แหละ เนี่ยถือถ่ายตัวเองแบบนี้เลย ตอนนี้คือผมจะกดถ่ายในโหมด M นะครับ เพื่อให้ได้โฟกัสที่หน้าผมเท่านั้น จะได้โฟกัสในการพูดของผมนะครับ โอเค ผมกดละปึ๊บครับ เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวตอนนี้คือ ผมจะให้ดูวิดีโอตรงนั้นนะครับ มันจะพอดีหน้าเลย เพราะว่าผม จะใช้ กล้องเนี่ยจ่อมาตรงให้ตรงหน้าผมเท่านั้นเอง มันง่ายๆมาก แล้วก็
ก็ถือไป ถือถ่ายไป
แบบนี้นะครับ แล้วก็พูดไปนะครับ ระยะประมาณนี้ เวลาถือก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปที่กล้องนี้แล้วกัน หมด iPhone พอดี ขอบคุณครับ iPhone ของแฟนผมเอง ผมไม่ได้ใช้ iPhone นะครับ ผมใช้ยี่ห้อธรรมดา เอาละ ก็ประมาณนี้นะครับ การรีวิวกล้องของผม เพื่อนๆจะได้หายสงสัย นะครับ ว่าผมไม่ได้ถ่ายอะไรมาก ถ่ายง่ายๆ จอแค่นี้เอง ธรรมดา โหมด M โหมด L เปลี่ยนสลับไปแค่นั้นเองนะครับ แล้วนอกนั้นเนี่ยมันก็จะอยู่เทคนิคของการตัดต่อนะครับ แล้วก็เทคนิคของการถ่าย การแพนการอะไรก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ ไม่ยากถ้าดู วิดีโอผมเยอะๆเนี่ยก็จะศึกษาได้เลย เพราะว่าผมเนี่ยก็ศึกษาจากช่องอื่นมาเหมือนกันว่าเฮ้ยมุมนี้มันถ่ายยังไงเขาถ่ายอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้น่าสนใจ ต้องเรียนรู้ดูวิดีโอเยอะๆนะครับ ถึงจะทำได้ แล้วก็ลองหัดทำ รับรองได้อย่างผมแน่นอนเพราะมันไม่ได้ยากเท่าไหร่ หวังว่าวิดีโอนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยยังไงก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบ วิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้การรีวิวกล้องของ Aek Indy นะครับ ก็ติดตามชมในวิดีโอหน้านะครับ ผมว่าผมจะไปเล่นสเก็ตหรือไปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมเอกอินดี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้ว ออกไปใช้ซะ บ๊ายบายครับผม